ครับสวัสดีครับสวัสดีในยามเช้านะครับอยู่กับผมนาเบนนะครับทำไปเรื่อยตกปลานะครับเดี๋ยวเช้านี้ผมพามานะครับ ยู แอล กระสูบนะครับเป็นเส้นคลองดำเนินนะครับก็วันนี้เอาชุดเล็กมาครับ เป็นชุดต้องบอกว่าเป็นชุดกลางๆหน่อยสำหรับผมนะเวทประมาณ สามขีดเจ็ด นะครับนะครับ ประกบกับสเตลล่านะครับ เดี๋ยวเช้านี้มาหาตีกระสูบเล็กดูก่อนครับนะครับ นี่ครับสภาพใหม่วันนี้ก็อากาศแจ่มใสนะครับ น้ำดีด้วยแล้วก็กำลังเปิดประตูน้ำนะครับแบบนี้น่าจะมีโอกาสครับ โอเคผลงานวันนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับไป อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาวันนี้ก็นี่ครับ เป็นชุดอ่า ยู แอล นะครับก็ออกไปในทางตึงๆนิดนึงครับเวท สามขีดหก สามขีดเจ็ด นะครับ สาย ศูนย์จุดแปด แล้วก็สเตล่าเบอร์ สามพัน นะครับ โอเคนี่ครับ วันนี้ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับไป เดี๋ยวดูหมายนี้ก่อนครับเป็นเป็นใต้สะพานที่ผม ต้องมาดักตีตลอดนะตรงนี้ ถ้ามีเข้าฝูงอยู่ตรงนี้ก็คือต้องบอกว่ากัดแทบจะยกฝูงครับ มีตัวนี้กัดตลอดนะถ้ามีตรงนี้มีนะ เดี๋ยวผมจะย้ายไปดูตรงนู้นนะครับไป กูเสียดายจัด นี่ครับโดนแล้ว กระสูบครับ โอ้วิ่งฉวยแรงเลย ตัวไม่ใหญ่หรอกแต่แม่ ฉวยแรงดีครับ โอ้ฮ่า สวยๆเลยครับตัวนี้ โอเคปลดปลาก่อนครับโอเคไปปล่อยครับตัวนี้ไป โอ้ยโดนแล้ว นี่ครับ โอ้โหวิ่งมาฉวยแบบดุๆเลยครับ ไซส์ประมาณ สองสาม นิ้วครับ แม่ใช้ได้เลยจริงๆกับอุปกรณ์เล็กๆแบบนี้นะครับ ตกโคตรมันเลยครับ โอ้โห ปลดปลาก่อนครับ ปลดก่อนนี่ครับ กระสูบน้อยครับตัวนี้ปล่อยครับไป โอ้ยโดนอีกแล้วครับโอ้โหไม้ต่อไม้เลย ฝูงมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับโอ้โห โอ้โหอันนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ขึ้นมานิดนึงครับ นี่ครับตัวเบ็ดคมๆมันก็ได้เปรียบแบบนี้ครับ โฉบคือโดนเลยครับ ไม่ต้องเรื่องเยอะครับ เมื่อกี้ตัวเบ็ดมันไม่คมครับเป็นเบ็ดเก่านะผมยังไม่ได้เปลี่ยนมันมาแต่ของแจ็คสันนี่ผมเปลี่ยนมาครับเมื่อคืน นี่ครับ กระสูบน้อยนะครับคลองดำเนินครับ แม่บรรยากาศดีเลยครับแดดอ่อนๆยามเช้าแบบนี้ครับ ไปปล่อยครับ โยนเข้าที่เดิมครับมีไม่เอ่ย นี่ครับโดนอีกแล้วครับ เชดโดอะไรครับเนี่ยไม้ต่อไม้ครับ ฝูงอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห ไซส์สามนิ้วหมดเลยครับ โอ้โหตกมันเลยครับแบบนี้ โอ้แล้วดูดทุกตัวเลยนะ โอ้เบ็ดคมนี่ได้เปรียบจริงๆครับ โฉบคือโดนครับไม่ต้องจังหวะอะไรเยอะแยะครับ เดี๋ยวปวดขายืนก่อน เอ๊ะ โอ้โหแล้วติดปักเหนียวด้วย เรียบร้อย โอ้โอ้ ลวงน้ำไปแล้ว <laughs> โอเคยังไม่ได้โยนโฉมอะไรกันเลย <laughs> ลงน้ำไปแล้วไปตีต่อครับ โอ้โดนอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โหนี่สี่ไม้ติดเลยนะครับ โอ้โหโดนทุกเม็ด โอ้โหได้ฟังเสียงรอกหวานๆตอนเช้านะครับ ฟีนเลยครับแบบนี้ กดก่อนครับ โอ้โหโฉบเป็นโดนนะครับ เบ็ดคมๆครับได้เปรียบครับ ครับไปปล่อยครับตัวนี้ไป thank you ไป เดี๋ยวซ้ำไปจุดเดิมครับถ้ามีตัวนี่โดนเลยครับ โอ้ยมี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 ไล่ครับมีไล่ แม่ มันโฉบไม่โดนครับ โดนอีกแล้วครับ โอ้ย เยอะจริงๆครับหลุมนี้ โอ้โห สี่ห้าตัวติดเลย ตกให้หมดฝูงเลย นะครับ <laughs> ครับ ปล่อยครับ ไป โดนแล้วครับ เอ้ย ไซส์เล็กครับ โอ้โห กระสูบน้อยครับตัวนี้ ตัวนี้มาโฉบนะครับ โดนอยู่ โดนตรงปลายคีบครับ โอ้ย โอ้โห หลงน้ำไปแล้ว <laughs> โดนแล้วครับ นะครับ กระสูบน้อยครับ อือหือ แหม นี่ครับ โอ้ เป็นกระสูบน้อยนะครับ ไซส์ก็กำลังวิ่งเลยครับ ไซส์นี้ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปลดปลาก่อน นี่เลยครับ กระสูบน้อยคลองดำเนินครับ แหม ยู แอล ตอนเช้าๆนี่มันฟินดีจริงๆเลย สดชื่นดีจริงๆเลยครับ อุปกรณ์เล็กๆกับปลาเล็กๆนี่ตกสนุกนะครับ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยนะครับ ไป ไป อืม ฉวยไม่โดน นี่ครับ โดนอีกแล้วแล้วครับ โอ้โห ฉวยดุจริงๆเลย อะไรกันครับเนี่ย นะครับ เป็นช่วงเปิดประตูน้ำนะครับ ปลามันจะกัดดุหน่อยครับ ไซส์เล็กครับ ยู แอล ยามเช้าครับ เดี๋ยวค่อยๆปลดก่อนครับ อ่า นี่ครับ กระสูบน้อย คลองดำเนินนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ปล่อยครับ ไป thank you ไป โอ้โห โดนแล้วครับ อ่า หวานหวานเลยครับ โอ้โห ตัวนี้ต้านน้ำดีจัง <laughs> นะครับ แหม่ สุดยอดไปเลยครับ ฟินฟินเลยครับ โอ้โห ไซส์สามนิ้วด้วย <laughs> แบบนี้ฟินเลยครับ กระสูบครับ แหม่ไซส์นี่กำเต็มข้อมือเลยครับ ไซส์นี้ครับ จิ๊ก อ่า เรียบร้อย โอ้ เบ็ดพังไปแล้ว ตรงท้องครับ หักไปแล้วครับนี่ครับ ยังคาปากอยู่เลย นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเก็บใส่กล่องไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเป็นอันตราย โอเค ตัวนี้เดี๋ยวปล่อยครับไป thank you หลายๆ <laughs> เจ้ากระสูบน้อย โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนมาเป็นสมิธนะครับ ลองดูครับ เจ้าคานาเดะ ตะขอพีชีพไปแล้วครับ ตรงกลางท้องนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสมิธเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ มานั่งเปลี่ยนใส่ตัวเบ็ดอีกครับ จะได้ตกแบบ ต่อเนื่องนะครับ นี่เลยครับ สมิธเหยื่อหมานครับ ไป เดี๋ยวลุยเลย โดนแล้วครับ กระสูบน้อยครับ นี่ครับ โอ้โห ผมมันก็จะโดนเหมือนกันครับ ยุงเยอะชิบหาย โอ้ ปัดยุง ยุงอย่างเยอะเลยตรงนี้ กัดเป็นสมิธนะครับตัวนี้ โฉบโดนเต็มๆครับ โอเค ปลดปลาก่อนครับ อ่า กระสูบน้อยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ปล่อยไปครับ ไป thank you ผมเปลี่ยนมาใช้คานาเดะตัวสีเงินนะครับ เมื่อกี้เป็นสี อ่า สีมุกท้องส้ม นี่จะเป็นสีเงินท้องขาวนะครับ เดี๋ยวลองดูครับไป ตรงนี้มันฉวยบ่อยครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยโดนครับ ตัวเบ็ดเมื่อกี้อาจจะไม่คม โอ้โห มันฉวยไม่โดน โอ้โห มีตัวอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ เอาข้างหน้านะครับ ฉวยโดนข้างหน้านะครับ มันหลบอยู่ตรงนี้ครับ ตามเคาะจนโดนนะครับ นี่ครับ กระสูบน้อยครับ ไซส์เด็กน้อยครับ ไป ปล่อยครับ เอา ไอตัวเล็กอยู่ข้างหน้านี่เอาหลุดพอดี โอ้ ดักอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับฝูงอยู่ตรงนี้ครับ อยู่แถวๆนี้แหละครับเห็นหลายตัวเลยเมื่อกี้ห้าหกตัวเลยครับ ไล่ดูก่อนครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เจอฝูงก็คือโดนครับพวกนี้ กระสูบน้อยครับ วิ่งมาโฉบปุ๊บนึงครับ เต็มๆครับโหเล็กนี่ก็เล็กจริงๆครับ อ่ะปลดก่อนครับ ชึบ สูบน้อยครับไป โอ้ หลุดเฉย เนี่ยครับ โดนเลยครับ โอ้ยหลุด โอ้ยน่าจะแบบเฉียวๆครับตัวนี้ น่าเสียดาย หมดฝูงแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ ผมตีจนหมดฝูงเลย <laughs> ต้องบอกแบบนี้ครับตีจนหมดฝูงเลยครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวขอตัวลากลับก่อนนะครับพอดีผมนัดน้าพลกับน้าใบไว้วิตีปลาช่อนนะครับนี่ครับทริปคลองดำเนินสะดวกนะครับกับกระสูบน้อยนะครับชุด ยู แอล ครับโอเคฟินๆกับเช้านี้ครับไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมลากันจะเป็นเท่านี้นะครับสวัสดีครับ